สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ก็เดินทางไปส่งรถที่จันทบุรีนะครับ แวะมาเอาเอกสารที่โชว์รูมนะครับ ก็ ตอนนี้ตี 4นะครับ ไปถึงลูกค้า9 โมง ออกเดินทางกันครับ โอ้เช้าแล้วนะครับ พระอาทิตย์ดวงใหญ่มากเลย สีสวยไหมครับน้องกูล สวยมากเลยเนาะ ตอนนี้เรามาถึงท่าใหม่แล้วนะครับ <laughs> คนขับรถของผมเมื่อคืนครับ นี่ พี่เกื้อครับ พี่เกื้อน้องกูล จะไปเที่ยวไหนเนี่ย
ไปได้เย่
ไปทะเลเหรอ ไปส่งรถกับพ่อก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้จ้ะ
อ้าวไม่ได้เหรอครับ เดี๋ยวรอนะครับ รอเวลา นัดลูกค้าไว้9 โมงเรามาถึงก่อนนะครับ เรามาถึง7 โมง
ไม่รู้
เราก็ต้องรอก่อนครับ ลงมาแล้วนะครับ ให้ดูชุดแต่งกันก่อนนะครับ ชุดแต่งจะเป็นแบบ AMG Body Styling นะครับอันนี้ก็เป็น ดีไซน์ของกระจังหน้านะครับสำหรับ AMG ก็จะเป็นแบบเหมือนลูกกรงนะครับ ขังอสุรกายไว้ใน ห้องเครื่องนะครับ เพราะว่า CLS คันนี้ก็ 435 แรงม้านะครับ แรงบิด 520 นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าแรงมากๆนะครับ นี่ดีไซน์ของล้อแม็กนะครับ ได้ทั้งความสปอร์ตและความหรูหรานะฮะ ไฟเอ้ยไม่ใช่ครับ นี่ก็จะเป็นเทอร์โบนะครับ 4MATIC Plus นะครับก็สามารถกระจายแรง การขับได้นะครับ ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ กระจายน้ำหนักของช่วงล่างอะไรพวกนี้ครับนี่ สีดุดุลูกค้าติดฟิล์มแบบบานหน้า 60 รอบคัน 80 เลยนะครับ ในส่วนของ ปลายท่อนะครับ ก็จะเป็นปลายท่อออก 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งละ 2 ท่อแบบนี้เลยนะครับ เท่ๆดุๆแบบนี้เลยนะครับ ตัว diffuser ด้านล่างก็จะแบบ ดูดุๆนะครับ ตัวรีดอากาศ ที่ออกมาจากใต้ท้องนะครับ สัญลักษณ์ CLS53 นะครับ AMG อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ สามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับ เก็บของก็คือพับเบาะได้ เพื่อจะเก็บของเพิ่มไปถึงด้านหน้าเลยนะครับ นี่ครับไฟท้ายสวยๆเลยนะฮะ มีสปอยเลอร์นะครับ ตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูเบาะภายในนะครับ ภายในของ CLS 53 ก็จะเป็นเบาะดำเดินด้ายสีแดงนะครับ เบลต์สีแดงนะครับ ดูด้านหน้านิดนึงครับนี่ แผงประตูด้านข้างนี้ก็จะเป็นลายแบบคล้ายๆ Kevlar นะครับ ลำโพง Burmester นะครับมีเบาะอุ่นด้วยนะครับแล้วก็ตัว พวงมาลัยนะครับเดี๋ยวให้ดูพวงมาลัย นี่ มีตัวปรับโหมดการขับจากตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถหมุนปรับได้เลยนะครับเวลาขับขี่อยู่ก็เปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ เสียงท่อเสียงอะไรก็จะมาด้วยเลยนะครับเวลาเราปรับโหมดการขับหน้าจอก็เปลี่ยนได้หลายรูปแบบมากนะครับนี่ สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอ เผื่อแบบว่าอยากจะขับแบบสปอร์ตนะครับ นี่เราก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอก็จะเปลี่ยนนะครับรูปแบบ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีซันรูฟด้วยนะครับสามารถเปิดซันรูฟได้นะครับเผื่อแบบขับ รับลมชิลๆนะครับก็สามารถเปิดซันรูฟตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับในการปรับโช้คปรับเป็นเกียร์ manual นะครับหรือจะปรับโหมดการขับจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่รุ่นนี้ลูกค้าก็น่าจะปรับตรงนี้มากกว่านะครับดูเท่กว่านะครับ หน้าจอเครื่องเสียงก็จะเป็นแบบจอใหญ่นะครับผมยังไม่ได้เอาพลาสติก wrap ออกนะครับ สามารถปรับ touch screen จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกอย่างใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวให้ดู ภาพรวมของรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นรถ สปอร์ต4ประตูคูเป้นะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าหลังคา slope ลงมากๆเลยนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าชอบอะไรนะครับกับรถ CLS 53 ถึงได้เลือกซื้อเป็นคันนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จันทบุรีนะครับ ขออนุญาตให้คุณลูกค้าของผมแนะนำตัวนิดนึงครับ พี่พันธ์แนะนำตัวนิดนึงทำอะไรยังไง
อ่า
ยกไมค์ขึ้นนิดนึงครับ
ก็ ทำสวนทุเรียนครับ
ทำสวน
ทำสวนทุเรียนอยู่ที่นี่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ผมเห็นมีแบบพวกทำ เสื้อ มีกลุ่มมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับเป็นเสื้อวินเทจ
ครับ
เป็นเสื้อวินเทจ
เห็นมีสมาชิกเยอะมากเลยนะครับ
ครับครับใช่ครับ
แล้วก็จะมีจัดงานด้วยนะ
ใช่ครับมีจัดงานด้วย
meeting กันเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ meeting กันเรื่อยๆมีทุกปีครับ
ครับผมใครสนใจเข้าชื่นชอบ ติดตามได้ที่ไหนครับ
ติดตามได้ที่เฟซบุ๊กผมครับเฟซบุ๊ก
Facebook บอกชื่อได้ไหมครับ
เฟซ ได้ครับเฟซบุ๊กชื่อจรุงเกียรติปริมนครับ
ครับผม
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดูเพราะว่ามีอยู่นะครับ
ครับ
เห็นมีกลุ่มเดี๋ยวก็มีจัดงานกันเนาะที่เพชรบุรี
ที่เพชรบุรีครับ
ครับผมก็มีจัดเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ ขอสอบถามนิดนึงว่าเหตุผลที่เลือก CLS 53 ครับชอบอะไรกับรถรุ่นนี้ครับ
อ่า อันดับแรกเลยคือ
ดีไซน์รถเนาะ
ดี ใช่ครับดีไซน์รถ
ดีไซน์
ดีไซน์รถแล้วก็ความหรูหรา
จุด โดน
ครับ
แล้วก็เป็นรถครอบครัวได้ด้วยนั่ง
แหวะ
นั่งได้4 คน
นั่งนั่งนั่งใช่นั่งได้
5 คนได้
ใช่ครับแล้วก็ เป็น เป็น หรูแล้วก็
สปอร์ตด้วย
สปอร์ตแล้วก็
สวยครบนะ
<laughs>
ค่ะสวยครบเลย
เออใช่ใช่ใช่
สวยครบ ครบในคันเดียวมีทั้งความหรูความสปอร์ตนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็
ตอน
ที่ได้มารู้จักกับผมนะครับอำนาจ
ตอนนี้
เจอผมในช่องทางไหนอะไรเงี้ยครับ
ในช่อง YouTube ครับคือตอนเริ่มแรกเนี่ยคืออยากได้รถเบนซ์
ก็ ครับ
ครับแล้วก็ผมก็เข้าไป search ดูใน YouTube แล้วก็เห็นรีวิวของพี่อำนาจ
ครับ ครับ
ก็ลองติดตามดู แล้วก็โอเคครับแล้วก็เลยโทรหาเลย
ครับ
<laughs> โทรหาเลยครับ
แล้วก็เราก็โอ้คันนี้ก็จองมานานมากนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว การบริการหรืออะไรยังของผมเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างเผื่อมีลูกค้าท่านอื่นที่เขาดูอยู่อะไรเงี้ยครับ
เอ่อบริการดีเลยครับคือติด
ประทับใจมากค่ะ
ครับ
ครับ คือดูแลให้อย่างดีมีคือให้ข้อมูลให้รายละเอียดอะไรชัดเจนครับ
ครับ
อืม
วันนี้พี่เพิ่งได้ไปนั่งด้วยแล้วเป็นยังไงครับชื่นชอบอะไรของรุ่นนี้ครับ
ก็ชอบ ความสวยของรถนะคะดีไซน์รถก็โอเคค่ะ
ครับ โอเค <laughs> บ้านนี้พูดน้อยนิดนึง <laughs> ได้ครับแล้วก็ยังไงก็
เออพูดหน่อย
มีอะไรก็โทรหาผมได้ตลอดนะครับการใช้งานอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้ดูแลเอารถมาส่งให้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
อืมอืม
ขอบคุณครับ ส่งรถเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็มาที่ วัดพวงนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป นมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับที่เขาคิชฌกูฏนะครับ อันนี้ก็มาทุกปีวันนี้ก็ เป็นโอกาสที่ดีนะครับมาส่งลูกค้าก็ แวะขึ้นไปไหว้ด้วยเลยนะครับ ไหนทะเลอยู่ไหนอะลูก โอ้
พ่อไม่ได้ถึงไดโนเสาร์
โอ้ไปเล่นไหม
ดูไดโนเสาร์ดิ
ไปกินข้าวก่อนเนาะ
เต็มมากเลยดูไดโนเสาร์
ไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อน นี่ก็สนุกไหมลูก
สนุก แต่อยากว่ายน้ำจ้ะ
อยากว่ายน้ำด้วย
ว่ายน้ำสนุกมาก
น้องคุณไปเล่นน้ำไหม
แต่ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เล่นทรายก่อนเหรอครับลูก
แต่ต้องเปลี่ยนชุด
โอเค
ไป ไปไป ไป ไป ไป
คุณมานี่เร็ว น้องคุณครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการไปส่งมอบรถลูกค้านะครับที่ต่างจังหวัดก็เกื้อกูลนะครับลูกชาย2คนก็ชอบมากนะครับเวลาคุณพ่อไปส่งรถต่างจังหวัดก็จะไปด้วยนะครับถ้ามีโอกาสจังหวะเวลาได้ตรงกันก็ไปนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Mercedes-Benz นะครับก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับกดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ ก็ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับจังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับ ผมยินดีไปส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ